สวัสดีจ้ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์แอปเปิลนะคะ ของฟรีก็มีในโลก ลูกใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวจะพามาทำเค้กแอปเปิลกันนะคะ นี่ลูกใหญ่มาก อืม น่าจะทำเค้กอร่อย อืม เห็นไหม ลูกใหญ่จริงๆ อันนี้ก็จะเสียแต่ว่าเราก็ตัดออกได้นะคะ เฉือนออกได้ เราก็จะเอามาล้าง ขั้นตอนแรกก็จะเอามาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นเปลือกออก แล้วก็ ตัดเป็นชิ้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 นนะคะ เยอะแยะเลยทุกคน